ไหมครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับน่ากินจริงๆนะครับนี่ อืมโอเค นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำ ผัดหมูนะครับใส่กิมจินะอันนี้หมูนะครับผมใช้หมูที่ซื้อที่นี่นะครับก็จะเป็นที่เขาไว้สำหรับอบนะครับแต่ผมเอามาหั่นเป็นแบบนี้นะ ก็หมูที่นี่ไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก เกือบกิโลนะครับอันนี้อ่ะแล้วก็จะมีกิมจินะครับนี่แบบนี้ผมหั่นเรียบร้อยนะครับกิมจินี่คือทำเองนะครับเราจะใส่มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับวันนี้ผมจะใส่ไม่เยอะนะนี่ประมาณขนาดนี้นะครับก็ กระเทียมนะครับดังนั้นเครื่องปรุงนะครับ ผมไม่มีเครื่องแกงเป็นของเอ่อตามสูตรของเขาที่เป็นเกาหลีนะแต่วันนี้ผมก็จะผัดแบบสไตล์ไทยกันแล้วกันนะครับแต่ใส่กิมจิเข้าไปแทนเนาะมันจะได้มีรสชาติของความอร่อยนะครับ ก็กิมจิเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับในคลิปที่เคยทำไว้แล้วนะ ในคลิปก็เคยทำไว้แล้วนะครับสองคลิประหว่างแม่บ้านเกาหลีแล้วก็ แม่บ้านคนเกาหลีแล้วก็แม่บ้านคนไทยนะครับที่ทำอยู่นะครับกินเทียบดูกันแล้วก็คือ อ่ะ ของแม่บ้านคนไทยนะครับก็จะมีความอร่อยมีความนัวมากกว่านิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นมีผงชูรสด้วยเนาะแต่ของแม่บ้านเกาหลีก็จะออกกลางๆนะครับไม่ ไม่จัดจ้านจนเกินไปแต่ใช้เวลาในการที่จะทำให้มันเปรี้ยวนานกว่าของคนไทยของแม่บ้านคนไทยนะครับอ่ะผมใส่กระเทียมลงผัดนะครับ ใส่กระเทียมสักสองช้อนโต๊ะนะครับบุบแบบ อันนี้ก็ได้นะครับนี่ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่หมูลงไปผัดนะเห็นไหมผมจะใช้หมูแบบนี้เลยนะครับสไลด์แบบนี้เลยทำให้มันเหมือนเป็นการทอดนะเนาะ นี่ ผมทำแบบนี้เลยนะครับนี่เกือบหมดนี้เลยหมดนี้เลยนะครับ มันจะมีทั้งเนื้อหมูทั้ง มันหมูนะครับอยู่ด้วยมันจะได้มีความนุ่มนะครับนี่ใส่หมดนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนื้อหมูก็เป็นแบบนี้นะครับหั่นตามขวางของเนื้อหมูนะครับก็ได้เส้นสวยงามขนาดนี้นะครับก็ปิดฝาไว้นะนี่ นะนี่ ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ ก็ทำมาได้ประมาณสักเท่าไหร่ละประมาณเดือนนึงเนาะเดือนกว่าๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ลงคลิปไปนะครับนี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ ผมห่อถุงไว้สองชั้นตอนแรกผมใส่กล่องนะครับแต่ผมก็เอามาห่อถุงไว้ นี่เห็นไหมครับนี่ผมห่อไว้แบบนี้เลยนะครับใส่ตู้เย็นไว้แพ็คเป็นแค่พอกินนะครับอันนี้ก็จะมีสักหนึ่ง หนึ่งโพชั่นนะครับประมาณขนาดนี้นะ นะทำเหมือนหมูย่างเกาหลีเลยนะ นี่ นะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะปรุงด้วย น้ำตาลนะครับนิดหน่อยนะครับประมาณหนึ่งช้อนชา นะ น้ำมันหอยนะครับสองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลานะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ ซีอิ๊วขาวนะครับ สองช้อนโต๊ะ นะครับนี่แล้วจากนั้นผมก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ นั้นนะครับผมจะใส่กิมจินะครับลงไปนะ นะครับผมจะเพิ่มกับกิมจิอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันน้อยไปนะครับก็ผมใส่เนื้อประมาณเกือบกิโลเนาะผมจะใส่กิมจิประมาณสัก เท่าๆกับเนื้อแหละเนาะ เออจะได้น่าทานนะครับนี่ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับนี่ เนื้อหมูที่อยู่ข้างล่างก็สุกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็กิมจิมันก็เหมือนผักดองบ้านเรานะครับ ผักกาดดองเนาะ นี่ นี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับกิมจิเห็นไหมเดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะว่าจะอร่อยไหม อืมอร่อยนะครับนี่อร่อยมาก ผัดแบบสไตล์นี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับคล้ายๆเรากินกับ เนื้อย่างเลยเนาะหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวผมขอเติม ผงคนอร์นิดนึงนะครับนี่จะได้รสชาติแบบอร่อยๆนะครับครึ่ง ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับ เดี๋ยวก็อบอีกนิดนึงให้มัน เข้าเนื้ออีกนิดนึงก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับกิมจินะครับ กิมจิผัด กับหมูนะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ อร่อยมากนะ นี่เห็นไหมอืมกลิ่นนี้แบบว่าอร่อยจริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับนี่อร่อยมากนะครับ วันนี้นะนี่คือเมนูเสร็จแล้วนะครับสำหรับ หมูผัดกิมจินะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม อืมมันมีทั้งมันหมูแล้วมีทั้งหมูนะครับนี่นี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับสำหรับหมูผัดกิมจิเห็นไหม อืมนี่กิมจิเป็นเป็นชิ้นๆเลยนะครับกิมจินี่ทำเองนะครับไม่ได้ ไม่ได้ ซื้อมานะครับอันนี้คือกิมจิที่เราทำเองกินเองนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยก็ถ้าชอบนะครับกดไลค์นะครับ ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ น่ากินมากอ่า ไหมครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับน่ากินสุดจริงนะครับนี่